ครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Hero Vision นะครับ
I am missing beautiful Ari.
ผม อ่า ขออภัยครับ แล้ว ตอนนี้คุณอยู่กับโหมดจัดอันดับนะครับ เอาแล้วเจอฮอกอายนะครับผมเลนล่าง เราก็น่าจะนี่อยู่ครับ
Watch out for sunburn.
ลงคีย์ไปก่อนเลย เฮ้ย เห็นแวบๆโอ้โห สวยจัด ดูเหมือนสตอมจะมาซับนะครับ เราเป็นสองอะ
Retreat. Enemy hero missing.
เอ๊ะ ฝั่งเรา เกมนี้ฝั่งเรามีป่า เอ้ย ไม่มีซับนะ น่าจะเป็นเลนบนสองตัวเลย โอ้โห แต่ฝั่งนู้นก็ ใครกลางก็ได้ ไอแมนก็ได้ สตอมก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่มีซับนะผมตอนนี้
Over in a flash.
Rally your defense.
เอาแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ไล่กันดูเดือด เราก็ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
Watch out for sunburn.
ใจเย็นๆ ชึบ หลังป้อมเราดู ออกมาตีคลิป โอ้โห สกิลใส่อัดหน้าเลย เอาละครับ ชึบ โอ้โห โดนอีกแล้ว
Over in a flash.
Rally your defense.
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ
Watch out for sunburn.
Enemy hero missing.
ดูเหมือนจะได้อยู่สตอมหนึ่งต่อ
I will finish this.
หนึ่งครับผม โอ้โห ไม่โดนอีกตามเคย
Over in a flash. Missing the opera angers me.
โอ้ยเนาะ
Watch out for sunburn.
โอ้เจ็บจริงนะครับผม ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ ก็คอยโยกไปก่อน
Attack.
เราดูของสตอมโหสตอมออกรองเท้าชิ้นแรกเลยนะครับ
I will finish this.
โอ๊ย ไม่โดน โอ้โห
Missing the opera angers me.
สตอมเมนติแล้วนะครับเราต้องระวัง อ๋อ
Rally your defense.
คือถ้าเกิดเราโดนเขาสักชุดหนึ่งนี่เราตายได้เลยนะครับ
Rally your defense.
Comes the big show!
Today,
โอ้โห
Hero.
Face
of all
สตาร์ลอดมา
loss
แต่ว่า
days.
and fight back.
แต่ว่าก็ยังได้นะครับผม
Death can come from anywhere.
แต่ผมไม่ได้ตีเขาเลย เอาแล้ว ยังไง
Feel my shield.
โอ้โห
An enemy succumbs.
มีล้างบัฟหรือเปล่า ถือว่าโอเคครับผม สกอร์โดยรวม
Attack!
เฮ้ย ผมได้มา
Over in a flash.
<coughs>
Ah. Ah.
ขอไปด้วยครับ
Ah. Watch out for sunburn.
เอาละเสือเกิดแล้วครับผมตอนนี้
You cannot hurt me.
Rally your defense. An enemy succumbs.
กดอะไรกันขนาดนั้นฮะ
An enemy succumbs.
โอ้โอ้เอาละเงียบหายไปเลย อันตรายจริงๆ แล้วก็ลงคีปไปก่อนนะครับผมตอนนี้
Over in a flash.
An enemy succumbs. An enemy succumbs.
โอ้
An ally is overcome.
โอ้ย
The skies are my stage!
I will finish this.
An enemy succumbs.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Watch out for sunburn.
แท็กทีม ดีนะครับผม แหม กัปตันเล่นดีนะครับ คอยแก๊งอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาเรียกป้อม
Enemy hero missing.
เรียกป้อม
An enemy succumbs.
โอเคครับ โอ้โห กัปตัน เล่นดีเหมือนเดิม เออ ได้อยู่ครับ ไม่มีใครมาเลย เราเอาล่างก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยวาร์ป
You have weakened their defense.
กลับบ้าน วาร์ปไปนะครับ
I will be at the base if you need me.
Rally your defense.
แน่
Missing the opera angers me.
Comes the big show! Victory streak.
โอ้โห มา มาอีกรอบแล้วก็ตายอีกรอบนะครับผม เอาแล้ว เลนบน
An ally is overcome.
เลนบนโดนนะครับผม เดี๋ยวว่าไปซ้อนเขาสักหน่อยนะครับ
I will finish this.
Hold on, I'll support you.
Over in a flash.
One Loki is never enough.
ไม่เป็นไรนะครับ เล่นแล้วก็โยกได้นะครับผม เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่แช่เลนเดิมนะครับ
My sword will cleave your soul.
เอาละโอ้ป้อมตีครับ แต่น่า จะกาแล็กตัสตีนะครับ
You have weakened their defense.
แต่ป้อมไม่น่าแตก แล้วก็ โอเค เอาแล้วซัดเข้าไปทีนึง
Missing the opera angers me.
ยังไงดีพวก ยังไง
Watch out for sunburn.
An enemy
I will
มูน
succumbs.
finish this.
No
มูน
mercy. Behold the might of a warrior woman.
โอ้โหยโอ้โหยครับ ถอยมาเอาเลือดหลังป้อมก่อนนะครับ ใจเย็น บวกกันหนุกหนาน ใจเย็น
Over in a flash.
ยิงหนึ่งที สองที สามที
An enemy succumbs.
โอเค มูนเอาไปได้ ไม่เป็นไรครับ แบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งกันไป แบ่งแบ่งกันไป
You anger me. Missing the opera angers me.
An enemy succumbs.
เปี้ยงอื้อหือ ยอดสามตัว กว่าจะเอาตอลงนะครับ
Watch out for sunburn.
เหนื่อยโอเค โอเค
You have weakened their defense.
โอเคครับผม โอ้ ควิกซิเวอร์ ยังไง พวก
An ally is overcome.
โอ้ย นิดเดียวนะครับ
Over in a flash.
เอาละ จังหวะนี้เราก็ต้องรีบฟาร์มนะครับ ตอนนี้สกอร์รวม สิบสี่ต่อสี่ แล้ว โอ้โหห่างกัน
Watch out for sunburn.
เท่าหนึ่งได้นะครับ เฮ้ย เสือใกล้เกิดแล้วนะครับ แล้วเหมือนกับว่าเขากำลังจะมาดันป้อมกันหรือเปล่า
I will finish this.
ครับ ผมเคลียร์ป้อมก่อนแล้วกัน เอ้ย เคลียร์คลิป
None will stand against
Over in a flash.
ปึ๊บปึ๊บ ช่วยๆกันนะ ใครเอาก็ได้นะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับผม
Rally your defense.
อ๋อ ยิงไปก่อนนะครับ โดน โดนอยู่
Missing the opera angers me.
โอเค ได้แอสซิสต์นะครับผม แล้ว
I will finish this.
Rally your defense.
โอเค
Amazing.
ได้อีกตัวหนึ่งครับ
An ally
โอเคได้อีกตัว
is overcome.
Double K O.
ยังไง
Incredible.
โอ้ย
Your defenses are breaking.
โลกครับผม โลก ไม่เป็นไร เราป้อม
Attack.
เราป้อม เราป้อม
You have weakened their defense.
อุ้ย เอาละครับผม ข้างล่างยังไงเนี่ย
An ally is overcome.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา
Rally your defense.
เคลียร์คลิป ป้อมสำคัญกว่านะครับผมตอนนี้โอ้ต่อมา
Surprise! You're dead.
An enemy succumbs.
Missing the opera angers me.
โอเคโอ้โหโอเคโอเคถอยยาวถอยยาวก่อนเลยนะครับ
Hold on, I'll support you.
โอ้โหโลกิเล่นดีครับปั่นป่วนใช้ได้เลยเราก็ถอยมาเลือดหลังป้อมครับ
Surtur awaits.
โอเค
I will finish this.
ไม่โดนเฉียดไปเรวิชั่นไม่มีอะไรมากครับซูมแม่นๆยิงไม่แม่นโอ้โหไม่ทันโลกิจริงๆจะลา <laughs> คิดการใหญ่
Ah, you cannot hurt me.
โอ้โอ้โอ้ต้องระวังครับผมถอยก่อนนะนะครับ
Nothing lasts forever. An enemy succumbs.
กลับฐานก่อนครับโอ้โหเรามาดู ยังไงควิกซิเวอร์เปโตทีเดียวพวกนี่ครับเรากลับมาแล้วเราซ้อนเลย
One
เราซ้อนเลย
An enemy succumbs.
Loki is never enough.
ยิงยิงเรียบร้อย
A legendary
Watch out for Sunder,
โอเคมาช้าผมมา
reigns.
a humbling honor.
ลัด
You're unstoppable.
โอ้โหยังได้อีก
Missing the opera angers me.
เอ้าเอ้า
I will finish this.
ไม่โดน
Over in a flash.
ช่วยทีมครับเอาเซอร์
Missing the opera angers me.
โอเคผมได้อ่าผมก็ จะรีบ
I will be at the base if you need me.
วาร์ป ไปปล่อยในบ้านนะครับ
Rally your defense.
โอเค ปล่อยให้ลึกที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยลึกเซอร์มันจะได้แบบมีเวลาเดินช้าๆคีป
You have weakened their defense.
ก็จะโดนเผาไปเรื่อยๆเราก็จะดันทุกอย่างง่ายขึ้นครับโอ้โหทีมเราสุดยอดแล้วกำลังไปบวกกันต่อเนื่อง
An enemy succumbs. Retreat.
โอ้แล้วกินตีดีมาก
An enemy succumbs.
ระเบิดช้าไปหน่อยนะครับเอาละตอนนี้ผม ก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับซูมไปยิงทีนึงเฮ้ยต่อเรายืนคุ้มกันเลยนะครับโอเคครึ่งหนึ่งไม่ถึงไม่เป็นไรครับ
I hope Wanda will
You have weakened their defense.
ยิง เคคีไป โอเค แล้วก็ยิงสอดไปเรื่อยๆ
I will finish this.
You have weakened their defense.
แล้วก็เปี้ยงทีนึงครับ เรียบร้อยได้ตัวหนึ่ง
Missing the opera angers me.
ซูม ซูม ซูม
Enemies.
เปี้ยงยิงฮอกอายได้ทีนึง
Your skill is
ยิงดักครับ จินตนาการสำคัญของความรู้
God mode.
เอาละปึ๊บปึ๊บ
In fire to claim what
อ๋อ ข้างล่างข้างล่าง ไอแมนไหวอยู่ ยิงป้อม ยิงป้อม
Nice
I will finish this.
โอเคครับ จบได้ครับ
Victory streak. Ace.
เรียบร้อย
Who remains to defeat?
อ่าเรามาดูผลรวมกันอ่าขึ้นมาแล้วนะผม อยู่แรงกำเนิดดวงดาวนะครับอ่าผมได้ เอ็ม วี พี นะครับ ขอบคุณมาก
Hello.
สกอร์ผมคือเก้าตายหนึ่งแอสซิสต์หกนะครับ
I hope this is important.
กดไลค์กดแชร์เพื่อนนะครับ คะแนนโดยรวม สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ